สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม PKXD กันนะครับ ในวันนี้เราก็แบบห่างหายกันไปนานมากสำหรับเกมนี้นะ ใครคิดถึงผมบ้างก็คอมเมนต์บอกเลยนะ คนติดตามเก่า คนติดตามเก่าผมก็ไม่เคยเห็นเขามา คอมเมนต์อะไรกับผมเลยนะ เราไม่ได้เห็นกันมานานมากสำหรับเกม PKXD นะ นานแบบเป็น ตั้งแต่ปีก่อนแล้วอะไม่ใช่ปีก่อน ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วอะตั้งแต่เดือนธันวาใช่ไหมผมเลิกเล่นไปนานมากเลยนะครับ แล้วผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยอะไรเนี่ย เขาให้ผมเล่นอะไร ผมไม่ได้กลับมาจนผมลืมหมดแล้วตอนเนี้ยสำหรับเกมนี้นะ โอ้โห อะไรเนี่ยเขาให้เราขึ้นอันนี้เหรอ ใครเห็นอะไรบ้าง ใครว่าอันนี้มันอัปเดตอะไรบ้างบอกผมด้วยนะว่าเขาอัปเดตอะไรกันบ้างนะ ผมยังไม่รู้ผมเลิกเล่นมาตั้งนานแล้วนะสำหรับเกม PKXD นะ แต่ว่าไม่ได้เล่นมานานฝีมือก็ยังเทพอยู่เลยนะอย่างฝีมือยังโหดอยู่นะ เป็นไงเป็นไง เตบเทพไหมล่ะ เฮ้ย KXD อัปเดตเนี่ยผมชอบจริงๆเลย อัปเดตไปตามฤดูกาลนะ ช่วงนี้ผมเล่นแต่เกม One Punch Man นะเพราะเกม One Punch Man เขาอัปเดตนะ ติด จะถึงเส้นชัยแล้วอุ้ย1 นาทีแล้วเหรอผมเล่นนานเกิน ผมได้เงินเยอะมากเลยนะ250 บาทนะ มีเงิน 3,300 เอาไปซื้ออะไรกันดี ซื้อไป ใครว่ามันมีอะไรอัปเดตบอกผมด้วยนะ ผมก็จะได้รู้นะ ไปหาอะไรกันดีกว่าว่าเขามีอะไรอัปเดตอู้มันมีอันนี้ด้วยเขาให้ซื้ออะไรอ่ะมันคือ นี่ไงดิอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหต้องใช้ไอ้ลูกเขียวๆนะ โอ้ผมหาไม่ได้หรอกอันนี้ล่ะเขาให้ซื้ออะไรไหนดูซิ ซื้อนี้มาเล่นได้ไม่ซื้อนี้มาเล่นได้ไม่ใช่ถาวรหรือเปล่าเขาให้เราซื้อถาวรหรือว่า อ๋อซื้อถาวรหรือเปล่านะเนี่ยหรือว่าซื้อมาเล่นแบบซื้อมาเล่นเฉยๆซื้อมาเดินเล่นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าซื้อถาวรเดี๋ยวจะดีใจมากเลยนะ จืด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  โอ้ เล่นไปเรื่อยๆโอ้ มีอะไรอัปเดตบ้างเนี่ยเอาผมไม่น่ากลับมาเลยไปดูมีอะไรอัปเดต ของตรงนี้มีอะไรอัปเดตหรือเปล่าไหนดูซิ ก็ไม่มีนะเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ไหนดูที่ ดูท่าดิมันมีท่าอะไรอัปเดตบ้างไม่มีนะ เคนี่ไงนี่ไงอะไรอะ ท่า ไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่ามันนั้นเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เฮ้ยมาดิมาดีดีครับ ขออนุญาตไปแต่งชุดก่อนนะครับ ชุดนี้มันดูแบบไม่ค่อยเทพสักเท่าไหร่ ไปดูนะครับ นี่ครับก็แต่งชุดเสร็จไปที่เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก่อนชิดด้วยนะครับ บ๊ายบาย ก็เพราะว่าคลิปนี้นะ ผมไม่มีอะไรมากนะ ผมยังไม่รู้อะไรเงี้ย ถ้าใครรู้ว่ามันมีอะไรอัปเดตบอกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปดูด้วย เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าจะได้มาทำให้คลิปให้ดูนะครับ บ๊ายบาย